มีหมวกถักลายง่ายๆมาแบ่งปัน อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีไหมคอตตอนเกาหลีเส้น8พายม้วนละ100กรัมใช้สีละ1ม้วนโครเชต์ที่ใช้ 3.5 มิลในการถัก ขั้นตอนในการถักเราจะถักโซ่ทั้งหมด 45 โซ่ ขอข้ามขั้นตอนการถักโซ่ให้ดูนะคะ หลังจากที่เราถักโซ่เสร็จแล้ว ถักโซ่1เราจะเริ่มถักลาย ถักเลื่อนห่วงตรงเส้นที่มันนูนจากด้านหลังนะคะ ถักเลื่อนห่วงไปทั้งหมด7หลัก จากนั้นเราก็จะถักทีไปทั้งหมด5หลัก สอดเอาเส้นด้านหลังเหมือนเดิมนะคะ เราจะถักเลื่อนห่วงอีก5ตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ถักที5ถักเลื่อนห่วง5สลับกัน ตรงนี้นะคะ อันนี้ตรงจอหมวกเราจะถักเลื่อนห่วงอยู่7หลัก จากนั้น T 5เลื่อนห่วง5 T 5เลื่อนห่วง5 T 5เลื่อนห่วง5ตรงนี้จะเป็นขอบหมวก ขอบหมวกเราก็จะถัก x ไปทั้งหมด8หลัก ตรงตำแหน่งที่ x 8หลักนะคะ ขอบหมวกเราจะถักแบบเดียวกันพอขึ้นแถวใหม่ ถักโซ่1แล้วก็จะถัก x ริ้วหลักโดยเกี่ยวเอาเส้นด้านหลังนะคะ เพียงเส้นเดียวนับหลักไปทั้งหมด8ตรงตำแหน่งที่เราถักเลื่อนห่วงเราก็จะถักเลื่อนห่วง5ตรงตำแหน่งที่เราถักเลื่อนห่วงกับ x นะคะ เราจะถักริ้วหลักโดยเกี่ยวเอาเส้นเดียว จากนั้นตรงตำแหน่งที่เราถักทีเราก็จะถักลงไปแบบนี้เลยนะคะ ควบเอา2เส้นแบบนี้ไม่ถักริ้วหลัก นับหลักไป5ตรงตำแหน่งถักเลื่อนห่วงถักริ้วหลักคือเกี่ยวเอาเส้นเดียว ถักสลับกันเหมือนเดิมจนสุดแถว เราจะถักสลับกันมาจนถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้จะเป็นจอหมวกจอหมวกเราจะถักเลื่อนห่วงอยู่ทั้งหมด7หลักนะคะ ในหลักสุดท้ายตรงนี้คือหลักสุดท้ายเราจะถักสลับสี เราก็จะเกี่ยวสีดำขึ้นมา แล้วก็ถักโซ่1แล้วพลิกกลับตรงตำแหน่งถักเลื่อนห่วงเราก็จะถักเลื่อนห่วงเหมือนเดิมนะคะ ถักเลื่อนห่วงไปทั้งหมด7หลัก จากนั้นตรงตำแหน่งที่เราถักทีเราก็จะถักสลับกันนะคะ เราก็จะถักเลื่อนห่วงไปทั้งหมด5หลัก ตรงที่เราถักเลื่อนห่วง5หลัก เราก็จะถักเป็นที5หลัก ตรงนี้นะคะ ถักเลี้ยวหลัก เกี่ยวเอาเส้นด้านหลัง แล้วก็ถักเลื่อนห่วง5ถักสลับกันเหมือนเดิมนะคะ พอถักสลับกันมาจนถึงขอบตรงตำแหน่งขอบก็เหมือนเดิม เราก็จะถัก x เลี้ยวหลักโดยเกี่ยวเอาเส้นด้านหลังนะคะ นับหลักไปให้ได้ทั้งหมด8หลัก พอ8เสร็จแล้วถักโซ่1แล้วพลิกกลับถักเหมือนเดิมถัก X ริ้วหลัก8หลัก ตรงตำแหน่งที่เราถักทีตรงนี้นะคะแถวที่2ของสีดำเราจะไม่ถักริ้วหลักเราก็จะเกี่ยวเอา2เส้นแบบนี้นะคะ ตรงตำแหน่งที่เราริ้วหลักเราก็เกี่ยวเอาเส้นเดียวตรงที่เราถักเลื่อนห่วงนะคะถักริ้วหลักถักเลื่อนห่วงริ้วหลักโดยเกี่ยวเอาเส้นเดียว ถักสลับกันจนสุดแถวพอเราถักมาจนสุดแถวนะคะตรงจอหมวกเราถักเลื่อนห่วง7หลักนะคะแล้วเราจะเปลี่ยนสีไหมในหลักที่7หลังจากที่เราถักมาอันนี้จะเป็นหลักที่7ก็แทงหัวเข็มลงแล้วก็เกี่ยวสีขาวขึ้นมา จากนั้นก็ถักเหมือนเดิมนะคะตรงจอหมวกถักเลื่อนห่วงริ้วหลักโดยเกี่ยวเอาเส้นเดียวนับหลักไป7นะคะ ตรงตำแหน่งจอหมวกเหมือนเดิมเราจะมาเปลี่ยนตรงนี้นะคะจาก T เป็นเลื่อนห่วงจากเลื่อนห่วงเป็น T สลับกันแล้วตรงตำแหน่งตรงขอบหมวกที่เราจะพับขึ้นแบบนี้นะคะเราก็จะถัก X ริ้วหลักพลิกกลับไปมาถักสลับกันแบบนี้ให้ได้ตามขนาดของรอบหัวเรา เราจะถักสีละ2แถวพลิกกลับไปมาตามขนาดของรอบหัวเรานะคะสำหรับหมวกใบนี้นกถักอยู่ทั้งหมด68แถวก็จะออกมาแบบนี้นะคะต่อไปเราจะเย็บจอมหมวกใช้สีดำเป็นตัวเย็บนะคะสีขาวยังไม่ต้องตัดคาไว้แบบนี้เราจะใช้เข็มสอดหรือเข็มเย็บไหมพรมเป็นตัวเย็บชิ้นงานให้ติดกันวิธีเย็บให้เพื่อนสังเกตตรงนี้นะคะ ตรงสีขาวแบบนี้ จากนั้นเราก็จะใช้เข็มเย็บแบบนี้นะคะให้เพื่อนวิธีเย็บหลังจากที่คล้องให้มันติดกันแบบนี้สังเกตตรงนี้นะคะสีดำมันจะมืดนิดนึงให้เราสอดหัวเข็ม ให้ดูจากสีขาว แทงลงแบบนี้นะคะ เย็บสลับกันซ้ายขวาจนสุดแถว เราก็เย็บชิ้นงานให้ติดกันมาจนสุดจากนั้นก็ตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยจากนั้นเราก็จะใช้ไหมสีขาวเป็นตัวหุบจอหมวกนะคะเอาไหมออกมาด้านนอกแบบนี้ใช้เข็มสอดแล้วแทงสลับกันขึ้นลง ตรงตำแหน่งสีขาว แทงสลับกันขึ้นลงมาจนถึงจุดเริ่มต้นจากนั้นเราก็จะใช้วิธีดึงจอหมวกให้มันปิดแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะดึงให้มันแน่นที่สุดนะคะ จอหมวกปิดแน่นที่สุดจากนั้นจะสอดเอาตรงเส้นตรงนี้ตรงที่มันหุบเป็นช่อเป็นช่อแบบนี้นะคะสอดหัวเข็มลอด สอดที่มันจับจีบนะคะ สอดตรงที่เราจับจีบตรงนี้มันจะเป็นจีบเป็นจีบเป็นช่อเราก็สอดตรงหัวมันอีกรอบมาจนครบรอบ เราจะเอาเข็มสอดแล้วก็ไหมนะคะวนหลายๆรอบก็ได้นะคะ ตรงตำแหน่งที่เราจับจีบ สอดเข็มแล้วก็ดึงสอดเข็มแล้วก็ดึงนะคะ จอหมวกมันก็จะปิดแน่นแบบนี้ ตัดเก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อย หลังจากที่เราหุบจอหมวกเสร็จนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับหมวกลายนี้สามารถโชว์ได้ทั้งด้านนอกและด้านในนะคะ ด้านนอกเขาก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะสำหรับลายนี้ก็จะเป็นลายด้านในนะคะมันก็จะมีเส้นริ้วแบบนี้ ชอบลายไหนก็สามารถใส่โชว์ทั้ง2ลายได้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ